30 กว่าปีที่ผ่านมา Samsung ได้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงในอุตสาหกรรมโทรศัพท์มือถือกับการพัฒนาชิปเซ็ต Exynos ที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ในปี 2026 นี้ Samsung มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการพัฒนาชิปเซ็ต Exynos 2600 โดยใช้เทคโนโลยีการผลิต 2 นาโนเมตร ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการพัฒนาชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และลดการใช้พลังงานลง Exynos 2600 ถูกพัฒนาเพื่อใช้กับรุ่น Galaxy S26 ของ Samsung ซึ่งเป็นรุ่นโทรศัพท์มือถือที่มีความสำคัญในการเผยแพร่ชื่อเสียงของแบรนด์แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung ได้มีการเปลี่ยนแปลงในการติดตั้งชิปเซ็ตในรุ่นนี้ ซึ่งจะมีการติดตั้ง Exynos 2600 ใน Galaxy S26 และ Galaxy S26 สำหรับตลาดยุโรปและประเทศอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวข้างต้นแต่สำหรับ Galaxy S26 Ultra ที่จะจำหน่ายทั่วโลกจะติดตั้งชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 ของ Qualcomm เช่นเดิม การเปลี่ยนแปลงนี้มีความสำคัญมาก ซึ่งทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการพัฒนาชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น โดยกระบวนการ GAA Gate All Around ระดับ 2 นาโนเมตร ช่วยให้ Exynos 2600 มีประสิทธิภาพสูงขึ้น 5% ลดการใช้พลังงานลง 8% และลดขนาดของชิปเซ็ตลง 5% เมื่อเทียบกับชิปเซ็ต Exynos ที่ผลิตด้วยกระบวนการ 3 นาโนเมตร แม้ว่าตัวเลขนี้จะไม่ใช่การเติบโตอย่างก้าวกระโดดแต่ก็เป็นการเติมเต็มที่ของ Samsung ในการพัฒนาชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการติดตั้ง Exynos 2600 ในรุ่น Galaxy S26 สำหรับตลาดยุโรป ซึ่งทำให้ Samsung มีความสำเร็จในการขายโทรศัพท์มือถือในตลาดนี้อีกครั้ง นอกจากนี้ Samsung ยังได้รับสัญญามูลค่า 16,500 ล้านเหรียญสำหรับการผลิตชิป AI 6 ให้แก่ Tesla ซึ่งชิปนี้จะผลิตด้วยเทคโนโลยี 2 นาโนเมตร เช่นเดียวกับ Exynos 2600 ซึ่งทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการผลิตชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความสำเร็จในการขาย Exynos 2600 มีอัตราความสำเร็จจากการผลิตบนแผ่นซิลิคอน 1 แผ่น Yield Rate อยู่ที่ 60% ซึ่งเพียงพอให้ Samsung ตัดสินใจเริ่มการผลิตอย่างเต็มกำลังและคาดว่าจะช่วยให้ประหยัดต้นทุนในการผลิตได้ 20-30 เหรียญต่อชิ้น เมื่อเทียบกับชิปเซ็ตของ Qualcomm การพัฒนาชิปเซ็ต Exynos 2600 ของ Samsung ทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการลดต้นทุนวัตถุดิบ BOM สำหรับ Galaxy S26 ในตลาดยุโรปลงได้และทำให้ Samsung มีความมั่นใจในการพัฒนาชิปเซ็ตที่มีประสิทธิภาพสูง และมีความสำเร็จในการขายในตลาดนี้ แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung ได้มีการแบ่งการติดตั้ง Exynos 2600 และ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ใน Galaxy S26 สำหรับตลาดต่างๆ ออกเป็น 50 50 ซึ่งทำให้มีความสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลต่อการขายของ Samsung ในตลาดต่างๆ หรือไม่ สำหรับคำถามนี้จะต้องรอเห็นผลการขายของ Galaxy S26 ในตลาดต่างๆ กันแล้ว ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ Samsung มีความสำเร็จในการขายในตลาดไหนมากกว่า และการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลต่อการพัฒนาชิปเซ็ตของ Samsung อย่างไร ทั้งนี้ก็ต้องรอเห็นผลในอนาคต